ชีวิตดีขึ้นได้ด้วยการนอนครับ เพื่อนๆเห็นด้วยไหมครับกับประโยคนี้ แต่ว่าเรื่องนี้นะครับมีการสอนผ่านทางออนไลน์นะครับโดยรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงณฤชา จิรการวสารนะครับเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญการรักษาด้านการนอนหลับ นะฮะ ของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะ อันนี้ ลองฟังไปเรื่อยๆนะครับว่าอาการของคนนอนไม่พอนั้นเป็นอย่างไร นะเพื่อนๆลองพิจารณาไปด้วยนะว่าตื่นมาแล้วเนี่ย ไม่สดชื่นมีอาการแบบนี้บ้างไหมครับ แล้วต้องมีคนปลุกหรือว่านาฬิกาปลุกนะฮะ วันธรรมดาแล้วก็วันหยุดเนี่ยนอนต่างกันเกินสองชั่วโมง นะครับ นี่อาการของคนที่เป็นโรคนอนไม่หลับเนี่ย นะซึ่งมีการ เก็บข้อมูลมาก็ประมาณสักร้อยละยี่สิบนะฮะ อาการผีอำเคยเป็นไหมบางทีดิ้นไม่ได้ร้อยละสิบ นะเดี๋ยวก็ภาวะหยุดหายใจขณะที่ว่าหลับเนี่ยร้อยละยี่สิบนะฮะ หัวคนที่นอนหลับไม่เพียงพอนั้นมีถึงร้อยละห้าสิบเลยนะฮะ เชื่อว่าหลายคนก็คงจะมีอาการที่เรียกว่าการผีอำดิ้นไม่ได้พอดิ้นได้ปุ๊บโหร้อนวูบเลย นะครับนี่เขาเขามักจะเรียกกันนะคนทั่วไปบางทีเขาจะเข้าใจกันเรียกว่าอาการผีอำ ส่วนภาวะหยุดหายใจเนี่ยเคยเป็นไหมฮะ นอนอยู่ดีฮะหลับไปละ ลุกขึ้นมา เฮือกอะไรอย่างนี้นะฮะ นี่เขาเรียกเป็นภาวะหยุดหายใจแต่มันก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับที่ช่วย เป่าลมเนี่ยเข้าไปในลำคอของเราด้วยนะครับทีนี้การนอนไม่พอเนี่ยก่อให้เกิดความเสี่ยงต่อชีวิตได้นะครับแต่บางทีแล้วเนี่ยคนกลับไม่ค่อยให้ความสำคัญกับการนอนหลับนะตัวผมเองเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องการนอนครับ ถึงขั้นว่าต้องไปทำ sleep test ฮะที่โรงพยาบาลเลยนะครับไปสองแห่งนะครับ ก็มีที่โรงพยาบาลกรุงเทพแห่งหนึ่งที่ที่ทำมาล่าสุด sleep test นะก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือมาทดสอบเราติดตามตัวติดตามศีรษะของเราอย่างเงี้ยเพื่อทดสอบว่าเรามีภาวะหยุดหายใจเนี่ยคืนหนึ่งเนี่ยเท่าไหร่ยังไง นะครับ ทีนี้วงจรการนอนหลับมันเป็นยังไงฮะ บางทีแล้วเนี่ยการนอนที่ ไม่มีการกระตุกของตานะคือว่าหลับตื้น ระยะที่หนึ่งนะฮะหลับลึกขึ้นระยะที่สอง นะหลับลึกหรือว่าหลับสดชื่นนะระยะที่สาม นะการหลับที่ว่ามีตากระตุกเนี่ยมักเป็นช่วงที่เราเนี่ยมีการหลับฝันนะฮะ ซึ่งมนุษย์เนี่ยถูกสร้างมาให้มีวงจรการนอนหลับในตอนกลางคืนนะครับ แต่ว่าใครที่นอนกลางวันได้นี่สุดยอดจริงเลยอิจฉามากนะนี้กลไกการควบคุมการนอนล่ะครับก็จะมีระบบนาฬิกาชีวิตควบคุมการหลับหรือว่าตื่น นะ เออ บางทีก็จะมีแบบว่าง่วงแบบกระทันหันเพราะว่าอดนอนมากไป นะครับจัดเวลานอนตามนาฬิกาชีวิตบ้างหรือว่า บางคนก็จะเรียกว่านี่การนอนเพราะว่าอดนอนนะเพราะว่าการนอนหลับนี่มีความสำคัญไม่ต่างจากการกินแล้วก็การออกกำลังกายนะครับเราควรหันมาใส่ใจกับการนอนเนี่ยให้มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ทีนี้ผลกระทบของการนอนหลับไม่เพียงพอเป็นยังไงฮะ แน่นอนนะครับว่าหากว่าใครได้ศึกษามาจะทราบว่ามันมีผลกระทบต่อจิตใจนะ เห็นไหมครับว่ามันสำคัญมากจริงครับเรื่องการนอนนะ จะมีการหงุดหงิดง่ายครับเป็นไหมฮะเพื่อนๆฮะ มีโอกาสเป็นโรคทางจิตเวชเพิ่มขึ้นด้วย นะครับฮอร์โมนกับการนอนไม่เพียงพอนะก็คือว่าฮอร์โมนเกรลินเพิ่มขึ้น นะเป็นฮอร์โมนที่ทำให้เกิดความหิวนะดังนั้นคนนอนน้อยนะครับโอกาสอ้วนเนี่ยนะที่สังเกตเห็นนะฮะแล้วก็ลองพิจารณาจากตัวเองก็เป็นอย่างนั้นจริงนะแพทย์ก็ก็แจ้งมาเหมือนกัน นะครับส่วนฮอร์โมน เลปตินลดลงเนี่ยนะฮะมันจะเป็นฮอร์โมนที่ควบคุมความหิว นะครับแล้วผลกระทบต่อร่างกายเป็นยังไง นะ ความเสี่ยงนะ เสี่ยงต่อโรคความดันโลหิตสูงครับ นะครับเสี่ยงต่อโรคหัวใจแล้วก็เส้นเลือดในสมองนี่น่ากลัวมาก เพิ่มโอกาสเป็นโรคอัลไซเมอร์นะครับ เพิ่มโอกาสการเป็นโรคเบาหวานนะฮะเพิ่มโอกาสการเป็นโรคอ้วนความจำไม่ดี นะการนอนที่เพียงพอนะฮะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมงต่อวัน เพื่อนๆนอนได้ถึงขนาดนี้ไหมฮะ โอ้ นี่สาเหตุของการนอนหลับไม่เพียงพอนะครับหนึ่ง ใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ใกล้เวลานอน นะครับสองทานอาหารภายในสามชั่วโมงก่อนนอน สามคือว่าทานคาเฟอีนภายในหกชั่วโมงก่อนนอน นะสี่คือว่าทานแอลกอฮอล์ สามถึงหก ชั่วโมงก่อนนอน นะครับคือว่าร่างกายนะต้องการนอนหลับการนอนที่ดีต้องดีทั้งปริมาณแล้วก็คุณภาพด้วยนี่ถือว่าสำคัญมากนะ ส่วนทางออกของการนอนหลับไม่เพียงพอนะต้องทำยังไงหนึ่ง ต้องให้ความสำคัญกับการนอนหลับครับ นะฮะสองคือว่านอนหลับให้ครบเจ็ดชั่วโมงทำได้ไหมครับบางคนคือมีภาระหน้าที่นะ การงาน นะครับสามคือว่าสังเกตพฤติกรรมการนอนหลับของตนเองฮะ สี่คือว่าหลีกเลี่ยงการใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ใกล้เวลานอน ห้าคือว่าหลีกเลี่ยงการทานอาหารใกล้เวลานอนหลับนะครับหกคือหลีกเลี่ยงแอลกอฮอล์และก็คาเฟอีนใกล้เวลานอนด้วย นั้นเราต้องมีการตั้งเอาไว้เลยฮะว่าการนอนหลับนั้นถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่มีความจำเป็นมาก นะครับอาการนอนไม่หลับแล้วก็โรคนอนไม่หลับนะฮะ เพราะว่าบางทีแล้วเนี่ยคนที่เป็นโรคนี้ใช้เวลาเข้านอนมากกว่าสามสิบนาทีเป็นไหมฮะ คิดวนไปวนมานะฮะ ตื่นระหว่างคืนเนี่ยเกินสามสิบนาทีด้วยนะพอตื่นมาแล้วหลับยากเหลือเกินฮะ กินเวลาไปนู้นนะสามสิบนาทีบางคนเป็นชั่วโมงเลยกว่าจะหลับต่อได้ นะหรือว่าตื่นเร็วกว่าเวลาปกติด้วยสามสิบนาที นะครับหรือว่าตื่นมาแล้วมันไม่สุขโอ้โหไม่สดชื่นเลยอ่ะเป็นไหมฮะเออที่ว่ามานี้ผมเป็นหมดเลยนะ คือว่าโรคนอนไม่หลับเนี่ยต้องมีอาการอย่างน้อยสามครั้งต่อสัปดาห์นะครับตามที่ว่าผมว่าไป นี้เทคนิคการปรับพฤติกรรมการนอนนะครับต้องทำยังไงบ้างฮะ หนึ่งคือว่าต้องควบคุมสิ่งเร้าครับ นะวางได้วางนะฮะ สมาร์ทโฟนอะไรอย่างเงี้ย สองคือว่าการผ่อนคลายความเครียดหน่อย นะฮะหลายคนบอกว่ายาก ยากจริงๆนะครับสามคือว่าการจำกัดการนอนบนเตียงครับ สี่คือการจินตนาการถึงสิ่งที่ชอบเออจินตนาการไปเลยนึกฝันไปเที่ยวอยู่บนทะเล ในทะเลว่ายน้ำนะป๋อมแปมสบายใจดูปะการังนะครับภูเขาอากาศเย็นๆนะฮะเออแล้วก็มีการเขาเรียกว่ามีเจตนาให้ย้อนแย้ง นะครับหรือว่าสุขอนามัยที่ดีในการนอนนี่ก็สำคัญมากนะฮะต้องทำให้แบบสะอาดสะอ้านนะ สดชื่นนะเวลานอนหลับนะฮะเพราะว่าไม่มีอะไรที่สามารถทดแทนการนอนหลับได้เลยนะครับนี่ก็ สรุปประเด็นคร่าวๆให้ฟังนะจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนั่นเองนะฮะก็สามารถแลกเปลี่ยนกันได้นะครับเพราะว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่มีปัญหาเรื่องการนอนมากนะครับนะเพื่อนๆถ้าเกิดว่ามีเทคนิคอะไรที่ทำให้ตัวเองนั้นนอนง่ายนะลองเขียนมาใต้คอมเมนต์แล้วกันนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะช่วยกันส่งต่อหน่อยแล้วกันผมว่าจะเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นๆนะฮะวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ